ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเองพ่อมดกับแม่มดนะครับ วันนี้มีคนบอกว่าพี่มาทำอะไรทำมีคนแล้วก็มีคนบอกว่าพี่ทำไมผมทำตามไม่ได้นะ นะครับขอตัดก่อน โอเคนะ วันนี้เราจะมาหาเออ candy ประมาณเยอะกว่านี้อีกนะ แต่ว่าทำไมมันไม่ได้เนาะก็อย่างหนึ่งนะ quest มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะจนกว่าผู้ชมจะได้นะครับ นี่ก็ดูด้านหลังของคุณเลยครับ มันก็จะมี quest เขียนว่าว่าอะไรเนี่ย พรุ่งนี้เราก็จะมีอะไรบ้างนะครับนี่นี่ นะครับผมคุณสามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยคุณต้องใช้แต่ว่าคุณต้องใช้สมองหนึ่งพันเซลล์ในการดูนะครับ ดูนะครับ quest จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจริงๆนะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ครับ โอ้โห เก็บก็เก็บนะครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะเป็นไอ้นู่นนี่นั่นนะครับ นี่จะเป็นของที่เรากดล็อกมาก็ได้นะครับ เอาไปหลอก เอ็น พี ซี แล้ว เอ็น พี ซี จะกลัวนะครับ นี่เราอืมเราก็ต้องอย่างแรกนะให้เราคุยกับไอ้คนนี้นะครับ แล้วให้เรากดทั้งล่างตรงนี้เนาะนี่หลอก เอ็น พี ซี นะครับ เราก็จะหลอก เอ็น พี ซี ได้ละ เราจะใช้ของที่เขากลัวกันนะครับโอ้โหนี่โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยไททันไททันไททันรูปแบบใหม่ เขาก็จะได้ฟักทองมานะครับเขาซื้อมาเฉยๆนะครับ ผมก็จะเอาฟักทอง ขโมยฟักทองเฮ้ยผมเอาฟักทองไม่ได้เฉย โอ้โหก็เป็นส่วนผสมเฉยๆนะครับ อันนี้มันแค่ไอ้ เฮ้ยลองกินก่อน มาผมว่าผมจะได้เป็นอะไรผมได้ผสมฟักทองโอ้ย สุดยอดนะครับอันนี้สุดยอดเลย ก็สำหรับใครที่เปลี่ยน quest นะอย่าก็อ่านตรงนั้นได้เลยว่าเป็น quest อะไรนะผมเมื่อกี้ผมเลเวล แล้วผมก็ทำ quest ง่ายๆอย่างง่ายๆครับชิวๆมาก แต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็คุณก็อ่านเอานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ที่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย โอเคนะครับ ลืมพูดอยู่พึบ อย่าลืมกดเอ่อไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อย่ากดที่ไลค์นะโอเค แล้วก็เออแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เจนเดียวนะเราก็หาของ มาลงนะ แนะนำคนแรกครับคือก๊อปปิ้นแล้วก็เจนเดลนะเลย นี่คือออฟนะเออเออนั่นแหละอันนี้คือแม่มดเนาะ อันนี้น่าจะเป็นนักเดินทางนะนักเดินทางว่ายน้ำนี่แหละ คนมีโอกาสซื้อได้ถึงนี่เลยนะ มีคนบอกว่าพี่พี่ของพวกนี้มันน่าจะซื้อได้เนอะ อันนี้นี่อันนี้นี่มีคนอยากได้อยากได้หม้อกระดูกก็คือต้องใช้ candy ประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยนะครับถึงจะได้ เดี๋ยวนะเกม lag โอเค ก็จะมีหม้อฟักทองครับ ซึ่งใช้ซึ่งชึ่งไม่ใช่ซึ่งใช้ เอออันนี้นะครับ ใช้ candy ไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ส่วนอันนี้ skin ซอมบี้นะครับ เราอันนี้ก็เป็นแค่ แปดร้อย เฉยๆนะครับ เราก็ซื้อได้ชิวๆส่วน skeleton ก็ พันสองร้อย นะครับ ราคาแพงมาก ส่วนไม่ผิดก็คือฟักทองครับ ราคา พันแปดร้อย นะครับ ใช้เวลาไปกี่วันนะน่าจะใช้เวลาไปสิบวันล้านวันนั่นมันแก่แล้วโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ quest จะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปนะครับ บ๊ายบาย